ช่วงนี้จะพาไปแลกการเพิ่มมูลค่าจากน้ำอ้อยเป็นกรดลีวูลินิกนะคะซึ่งทางสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายเนี่ยเขารวมกับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์มีการดำเนินงานวิจัยโครงการเพิ่มมูลค่าจากน้ำอ้อยเป็นกรดลีวูลินิกใช้เป็นสารควบคุมวัชพืชสร้างมูลค่าเพิ่มแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ชีวภาพเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันให้กับอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายอีกทั้งยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยรายละเอียดจะเป็นพืชติดตามได้จากรายงานค่ะ
สวัสดีค่ะ รองศาสตราจารย์ดร.ผกามาศ เจตพัฒนานนท์นะคะ ก็เป็นหัวหน้าทีมวิจัยในฝั่งของวิศวกรรมเคมีนะคะ ที่ดูแลในส่วนของเรื่องของการผลิตกรดลีวูลินิก แล้วก็การเพิ่มความบริสุทธิ์ของกรดลีวูลินิกนะคะ โดยเริ่มต้นนะคะในการผลิตเนี่ยเราก็ ใช้อุปกรณ์นะคะที่สาขาวิชาเรามีอยู่แล้ว ซึ่งก็จะเป็นเครื่องปฏิกรณ์ความดันสูงนะคะ ซึ่งในการผลิตเนี่ยการทำปฏิกิริยาต้องใช้อุณหภูมิสูงถึง 200 องศาเซลเซียสนะคะทำให้ความดันเนี่ยก็จะสูง แล้วก็เราจะต้องใช้กรดซัลฟูริกนะคะ ซึ่งพบว่าอุปกรณ์ที่มีอยู่เดิม ซึ่งเป็นเครื่องที่นำเข้าจากต่างประเทศเนี่ยไม่ตอบโจทย์นะคะ เพราะว่า มันไม่สามารถทนการกัดกร่อนของกรดซัลฟูริกที่ความเข้มข้นสูงได้นะคะ เราก็เลยต้องสร้างเครื่องผลิตกรดลีวูลินิกขึ้นมาเองนะคะ ก็เป็นเครื่องที่เราออกแบบขึ้นมา ในการสร้างเครื่องนี้ก็คือนอกจากทนความดันสูง ทนการกัดกร่อนของกรดซัลฟูริกที่ความเข้มข้นสูงถึง 0.4 โมลาร์แล้วเนี่ยแทนที่จะใช้ ใบกวนนะคะ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดการรั่วซึมที่ด้านบนของถังได้ เราก็เปลี่ยนมาใช้ระบบที่เป็นการเขย่านะคะ โดยติดตั้งสปริงไว้ที่ด้านล่างของถังอะค่ะ ที่ขาถัง ก็ทำให้เครื่องผลิตกรดลีวูลินิกที่เราสร้างขึ้นมาใหม่เนี่ยนะคะ ก็คือมีการทำงานที่มีความปลอดภัยมากขึ้นนะคะ แล้วก็ตอบโจทย์กับสภาวะที่เราผลิตกรดลีวูลินิกนะคะ หลังจากได้กรดลีวูลินิกนะคะ เราก็จะมีกระบวนการเพิ่มความบริสุทธิ์นะคะ ซึ่งเราเริ่มด้วยการศึกษาข้อมูลงานวิจัยที่ผ่านมา ที่เขาทำกันมาก็คือเขาจะใช้ถ่านกัมมันนะคะในการลดสีปนเปื้อน แล้วก็ใช้เรซินนะคะในการแยกสิ่งปนเปื้อน เช่น กรดซัลฟูริก แล้วก็กรดฟอร์มิกนะคะ แต่เราพบว่าที่เราศึกษาเนี่ยมันก็ยังมีประสิทธิภาพ แล้วก็ยังไม่สามารถแยกสิ่งปนเปื้อนได้ดีเท่าที่ควรนะคะ เราก็เลยมาศึกษาหา กระบวนการใหม่ๆนะคะ เราก็พบว่า การใช้ดินเบานะคะในการแยกสิ่งปนเปื้อนจาก ผลิตภัณฑ์กรดลีวูลินิกเนี่ย ทำได้ดีมากกว่านะคะโดยมีขั้นตอนที่ไม่ยุ่งยากแล้วก็ให้ประสิทธิภาพที่ดีขึ้นนะคะก็จัดว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ที่เราคิดค้นขึ้นนะคะแล้วก็จากงานวิจัยนี้หลังจากที่เราใช้ดินเบาในการแยกสิ่งปนเปื้อนแล้วนะคะเราก็จะมีการระเหย น้ำแล้วก็กรดฟอร์มิกนะคะซึ่งจะได้กรดลีวูลินิกที่มีความเข้มข้นสูงขึ้นนะคะก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เราต้องการค่ะ
ทางคณะวิจัยนะคะก็ขอขอบพระคุณ ทางสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายที่สนับสนุนทุนวิจัยในการทำวิจัยครั้งนี้ค่ะแล้วก็ขอขอบคุณทางมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ที่เอื้อเฟื้อสถานที่แล้วก็อุปกรณ์ในการทำวิจัยค่ะและขอขอบพระคุณผู้ร่วมวิจัยทุกท่านที่ทำให้โครงการนี้ลุล่วงตามวัตถุประสงค์ขอขอบพระคุณค่ะ